สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้ครูก็จะมารีวิวไพ่นะคะก็คือว่าครูเนี่ย ไปเดินที่เอเชียบุ๊กนะคะแล้วก็เจอกล่องนี้น่ารักเลยแหละ คือเห็นลายปุ๊บชอบเลยนะคะว่าเป็นกระต่ายอาจจะเป็นเพราะว่า นามสกุลครูมีกระต่ายครูก็เลยชอบนะคะชื่อไพ่ก็คือ Under the Oak Tarot นะคะ ชื่อผู้เขียนกลัวออกเสียงผิดดูกันเอาเองนะคะ แน่นอนว่าเป็นของสำนักพิมพ์ Slow นะคะ78 ใบครูเห็นกล่องแข็งแรงสวยลายไพ่สวยนะคะเดี๋ยวเราเปิดดูกันนะคะกล่องสวยจริงๆครูก็แอบเปิดชมไปแล้วแหละแล้วก็มองว่าแบบตัวเองชอบมากเลยอ่ะคือสรุปว่าได้มาแล้วปิ๊งมากนะคะให้ดูก่อนว่า เขาจะมี <coughs> หนังสือให้นะคะ แล้วก็หนังสือเนี่ยก็เป็นกระดาษที่ดีด้วยแหละสีคือเรียกง่ายแบบว่าอาจจะจัดว่าเป็นสีสีได้ไหมคือกระดาษมันสวยงามนะคะก็ ภาษาที่ในหนังสือเนี่ยก็จะมีอังกฤษอิตาเลียน สเปนแล้วก็โปรตุเกสนะคะไม่มีภาษาไทยนะ ใครต้องการสะสม หรือซื้อไว้เนี่ย ครูไปเดินดูที่เอเชียบุ๊ก <coughs> ตอนนั้นครูก็ได้มากล่องหนึ่งแล้วก็หมดไปละ <coughs> ครูก็เลยไป ลูกศิษย์คือโชว์ให้ลูกศิษย์ดูลูกศิษย์บอกว่าครูอยากได้แต่ว่า ไปดูก็ไม่เจอละ ทีนี้ก็เลยมา search หาปรากฏว่ามีที่ Amazon แต่ส่วนของหน้าเพจของสำนักพิมพ์เขาเองเนี่ยก็บอกว่า out of stock คือหมดไปเรียบร้อยนะคะแต่สวยน่ารักจริงๆนะคะเอาละค่ะดูลายหลังปกนะคะไอ้ลายหลังไพ่นะคะก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะแล้วก็ ด้านข้างของเขานี่ต้องบอกว่าเป็นสีเงินนะคะด้านข้างไพ่เนี่ยเป็นสีเงินก็สวยงามและสิ่งที่สำคัญเลยคือลื่นมาก คือต้องบอกว่าลื่นในที่นี้นะไม่ใช่ลื่นปรื๊ดเลยนะคะคือมันมีความฝืดอยู่นิดนึงอะแต่ว่าก็ลื่นนะคะ ทีนี้ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครูก็เลยไปหามาทีนี้พอไปหามาเขาก็จะมีเรื่องพูดสั้นๆไว้ว่า เด็กสาวตาบอดที่ชื่ออนิมาเนี่ยได้เดินทางมาถึงเกาะลึกลับซึ่งเกาะนั้นก็มีต้นโอ๊กยักษ์อยู่ คือเขาก็จะพูดว่าอนิมาเนี่ยไม่สามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งบนเกาะเนี่ยได้เลยเป็นเพราะว่าเธอตาบอดแต่ว่าอนิมาเนี่ยจะสัมผัสถึง พลังงานหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเวทมนต์ก็ได้ที่อยู่บนดินแดนนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างสิ่งที่จริงและไม่จริงนะคะดังนั้นการผจญภัยของอนิมาบนเกาะนี้เนี่ยเขาก็จะเล่าผ่านหน้าไพ่ทีนี้ครูไม่แน่ใจว่า Under the Oak เนี่ยคือจะเป็นแบบ เป็น นิยายเป็นนิทานหรือว่าเป็นอะไรตรงนี้คือครูไม่ทราบจริงๆนะคะเพียงแต่ว่าครูมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นเรื่องอะไรสักเรื่องนึงแหละครูก็เลยไปเซิร์ชหาข้อมูลนะคะคือทีนี้เขาก็บอกว่าตลอดการเดินทางของอนิมาก็คือเรียกง่ายๆว่าการเดินทางทั้งในไพ่ทั้ง78ใบเนี่ยก็จะได้พบด้านใหม่ของตัวเองพัฒนามุมมองในสิ่งต่างๆของตัวเองกันนะคะ เอาละค่ะเราก็มาดูหน้าไพ่กันนะ ใบแรกนะคะแน่นอนว่าก็จะเป็นไพ่ The Fool เห็นไหมลายคือพอครูซื้อมาปุ๊บเนี่ยครูรู้สึกดีใจมากเลยที่ซื้อมาเป็นเพราะว่าสีสันสวยสดงดงามแล้วกระดาษก็เขาเรียกว่ามันสากแต่ลื่นครูไม่รู้จะอธิบายในลักษณะกระดาษนี่ยังไงแต่ถ้าทุกคนจับแล้วก็จะชอบตรงที่ว่าเขาสากนิดๆนะคะแต่เวลาใช้เนี่ยจะลื่นมากนะคะโอเคเราทราบ The Fool ไปแล้วมาต่อที่ The Magician นะคะจะเห็นว่ามีต้นโอ๊กอยู่ด้านหลังนะ คือรู้สึกเข้าไปที่ Amazon ให้ 4.5 ดวงนะคะมีดาว 5 ดวงให้ 4.5 เลยแสดงว่าคนชื่นชอบกันเยอะนี่ The High Priestess นะคะ The High Priestess ก็จะเป็นรูปนกกระเรียนเนาะคือ <coughs> The High Priestess โดยส่วนใหญ่เนี่ย เราอย่าไปแปลว่า เป็น เมียน้อยอย่างเดียวอะเป็นเพราะว่าในหลายๆอันขอโทษค่ะในหลายๆที่เขาก็จะกล่าวตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การให้ปัญญาเป็นในเชิงความรู้ดังนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่านกกระเรียน หรือเปล่าไม่รู้นะครูก็ว่าเป็นนกกระเรียนก่อนก็แล้วกันนะก็อ่านหนังสืออยู่ Empress ด้วยความที่ว่าสัตว์ บนดินแดนเกาะลึกลับเนี่ยจะแปลกๆไปหมดนะคะดังนั้น Empress ก็เลยเป็นการผสมผสานนะคะเป็นการผสมผสานเป็นหญิงสาวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนางสิงห์มั้ง ไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าUnder the Oak เนี่ยถ้าใครเจอว่าเป็นนิยายหรือเป็นนิทานอะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์ให้ครูทราบกันได้นะคะอันนี้เป็น Emperor สีสวยสวยคือแบบสวยเลยอ่ะดีใจที่ซื้อมาเห็นปุ๊บคว้าเลยนะคะอันนี้ The Hierophant นะคะ แน่ <coughs> นอนว่าก็จะมีกุญแจอยู่นะคะ The Lover นี่ก็สวยน่ารักมากเลยนะคะ The Lover ก็สวย มาที่ Chariot นะคะ Chariot ถัดมา Strength นะคะถัดมาก็คือ Strength และก็ Hermit นะคะ แน่นอนว่าเขาก็จะมีดาวนะคะ มีดาวอยู่แน่นอนว่าเราก็จะต้อง เดินทางฝ่าความมืดได้ด้วยปัญญานะคะ ในสมัยก่อน ครูก็เลยบอกนักเรียนหลายคนแล้วแหละว่าดาวเนี่ยก็คือเปรียบเหมือนกับสัญลักษณ์ทางศาสนานะคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ก็จะเห็นว่าดูเป็นเกตอะไรแบบหนึ่งนะ แอบคิดถึงนิยายหรือหนังสมัยก่อนนะเรื่อง Stargate นะคะ แอบโบราณนิดนึงละ <laughs> อันนี้ก็มา Justice นะคะไพ่ Justice Hangman Hangman ก็จะเห็นว่ากลับหัวนะคะ แล้วก็ไพ่ Death นะคะ Temperance นะคะ Temperance Devil Devil นะคะ และ Tower นะคะ The Star นะคะ The Moon The Sun เอามีม้ายูนิคอร์นด้วยนะ The Sun นะคะ Judgment นะคะ อันนี้ไพ่ Judgment The World ทีนี้เรามาที่1ถ้วย สวยอีกแหละ ครูแบบ คือเขามี5ดาวใช่ไหมครูให้5ดาวเลยครูชอบมาก ไพ่1ถ้วยนะคะ มาต่อที่2ถ้วย คือโทนสีกระดาษ แล้วก็ภาพวาดสวยหมด ครูปลื้มเลย ถ้ามีอีกก็จะซื้อนะเนี่ย <laughs> แต่ว่า ไปหาดูแล้วมันไม่มี แต่ถ้ามีอีกก็จะสอยๆไว้เก็บไว้นะคะ อันนี้3ถ้วย 4ถ้วยนะคะ 5ถ้วย เอ๊ะ ตัวนี้จะเป็นสลามันเดอร์หรือเปล่านะ นี่5ถ้วยนะคะ 6ถ้วยนะคะ นี่6ถ้วย 7ถ้วย 8ถ้วย อันนี้8ถ้วยนะคะ 9ถ้วย มีเหมียวด้วยนะคะ แล้วก็10ถ้วยนะคะ ไพ่ มหาดเล็กถ้วย อัศวินถ้วย ราชินีถ้วย และราชาถ้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็นไพ่1ไม้นะคะ แน่นอน1ไม้เป็นธาตุไฟนะคะ จะมีเทียนไม่แปลกนะ2 เอ้ยไม่ใช่1ไม้ ตะกี้ครูไปพูดเดี๋ยวครูกลัวว่าครูจะเผลอไปพูดถ้วย อันนี้1ไม้นะคะ แล้วก็2ไม้ มาต่อกันนะคะ โอ้ยลายน่ารัก น่ารักจริงๆเลยชอบหมดเลยเนี่ย3ไม้ 4ไม้ 5ไม้ 6ไม้ 7ไม้เป็นการเดินทางจริงๆนะ8ไม้ อันนี้ ใช้ในการอธิษฐานหรือเปล่านะ9ไม้นะคะ แล้วก็10ไม้ มหัดเล็กไม้ อัศวินไม้ ราชินีไม้นะคะ ราชาไม้ มาต่อที่ไพ่ดาบนะคะจะเห็นว่ามีอักษรรูนด้วยเนาะนี่อันนี้1ดาบนะคะ เอาละค่ะมาต่อที่2ดาบ3ดาบ4ดาบ5ดาบ6ดาบ อักษรรูนมาเต็มนะคะ7ดาบ8ดาบ คือใครได้ไพ่เซตนี้ไปแล้วถ้าเกิดว่ารู้ความหมายอักษรรูนก็สามารถนำอักษรรูนมาผสมผสานในการอ่านได้เหมือนกันนะเป็นเพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเขาไม่ได้มีหลักตายตัวว่า จะต้อง fix ด้านใดด้านหนึ่งการอ่านไพ่นะคะเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ถ้าเกิดว่านักเรียนเห็นมีแล้วอ่านอยู่แล้วพลิ้วแล้วมีความรู้สึกว่า สามารถนำอักษรรูนมาใช้ก็ใช้กันได้เลยนะคะอันนี้ก็9ดาบ10ดาบโอ้ยสีสวยมากๆนะคะ มหัดเล็กดาบ อัศวินดาบ ราชินีดาบนะคะแล้วก็ราชาดาบ มาถึงเซตสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งก็คือเป็นไพ่เหรียญนะคะนี่ก็คือ1เหรียญนี่เป็นคริสตัลเนาะ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญ โอ้ให้ความหมายดีอ่ะให้ความหมายดี6เหรียญ7เหรียญ8เหรียญอันนี้น่าจะเป็นอเมทิสเนาะ9เหรียญ10เหรียญตรงนี้นี่จะเห็นว่าวางตำแหน่งตามหลักคับบาล่านะจะเห็นวงเห็นไหมคะเนี่ย1 2 3 4 5 6หน้าตรงนี้7 8 9 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 6 7 8 9 10วางคล้ายคับบาล่าแต่เดี๋ยวมองก่อนนะจะเอาตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย4 5เอา6ใช่ไหมฮะ7 8 9 10อย่างเงี้ยเหรอจริงๆเอ๊ะคับบาล่ามันจะต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่เอาไม่เป็นไรคือถือว่าตำแหน่งคล้ายอ่ะโอเคตำแหน่งก็เป็นน่าจะเป็นคับบาล่านะแล้วก็มหัดเล็กนะคะมหัดเล็กเหรียญ อัศวินเหรียญ ราชินีเหรียญ โอ้ ราชาเหรียญเป็นงูเลยนะคะ อันนี้เป็นใบปิดเขานะคะ แล้วก็ลายด้านหลังไพ่ จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Under the Oak Tarot นะคะ แน่นอนว่า เขามีดาว 5 ดวง ครูให้ดาว 5 ดวงเลย ชอบมาก สีสวยสดงดงาม กระดาษหนากำลังดีไม่บาง คือตัวกระดาษที่มันสากเนี่ยทำให้ลื่นทำให้จับง่ายนะคะ แต่ว่าเวลาสับไพ่ไม่ต้องกลัวลื่น แล้วก็ด้านข้างเป็นสีเงินนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบก็ลองไปดูกันนะว่าที่คิโนะมีหรือเปล่านะคะ ของประเทศไทยเราถ้าเกิดจะไปเดินหาซื้อก็ที่คิโนะแต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งซื้อที่ Amazon ยังมีอยู่ แต่ที่สำนักพิมพ์ Slow หมดแล้วนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ Under the Oak Tarot กล่องก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เรียบร้อย สวยสดงดงามชอบมากสำหรับท่านใดที่มาดูในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่มาติดตามแล้วก็มาชมกันนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ